สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมครูวินัยพาไปดูวันนี้นะฮะจะพาไปดูการแต่งตัวแบบคอสเพลย์นะฮะของเด็กๆนะในวันเด็กแห่งชาติอยากแต่งอะไรก็แต่งมาไปฮะ เจอแล้วครับ คนแรกเลย สวัสดีครับอันนี้แต่งตัวเป็นแบบอะไรครับลูก
จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรคานาโอะค่ะ
อะไรนะคะ
จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรคานาโอะ
โอ้โหไม่เคยรู้จักเลยเป็นตัวแบบไหนครับลูกยืนหน่อยได้ไหมฮะยืนหน่อยยืนหน่อย คอสเพลย์ ชื่ออะไรนะลูกชื่ออะไรนะ
ชื่อจริงหรือชื่อตัวละคร
อ๋อไม่ชื่อชุดที่หนูใส่ฮะ
ชื่อคานาโอะค่ะ
ทานาโอะอ๋อเป็นตัวละครเรื่องอะไรฮะ
จากดาบพิฆาตอสูรค่ะ
อ๋อเจ็ดดาบพิฆาตอสูรไหนหมุนเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่โอเค นะทางนี้บ้างทางนี้บ้าง
ชื่อตัวละคร
<laughs>
ชื่อคานะ
เออคานะนะ
เป็นตัว OC ไหมครับ
อ๋อโอเคฮะนะใครที่ ติดตามเป็นตัวละครในเรื่องอะไรครับลูก เกมนะในเกมโอเคไม่ครับไม่ครับโอเคครับผมนี่ฮะปึ๊บโอเคอ่ะเดี๋ยวตามกันต่อครับ นี่ทางนี้ก่อนเลย สวัสดีสาวๆสวัสดีสาวๆ จับไมค์ก่อนเอาไมค์ก่อนโอเคครับผม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งลูก แต่งเป็นอะไรบ้างเอ่ยคอสเพลย์
เป็นในการ์ตูนค่ะ
ในการ์ตูน ชื่ออะไรเรื่องอะไรลูก
ชื่อซักกิ้งค่ะ
อ๋อฟังนี้ล่ะ
เป็นนักร้อง AI ค่ะ
นักร้อง AI อ๋อ
ชื่อมิคุค่ะ
โอเคแล้วคนนี้ล่ะครับ
หนูจะเป็นตัวละครในเกมค่ะเกมเกนชินแต่งเป็นฟูริน่าค่ะ
อ๋อโอเคขอดูเต็มๆได้ไหมนะยืนหน่อยยืนหน่อยนะ นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ คอสเพลย์ที่สรรหากันมาในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ โอเคครับหมุนหน่อยหมุนหน่อย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ
ครับผมโอเคครูวินัยพาไปดูเดี๋ยวไปดูต่อขอบคุณมากนะลูกนะย้ำอีกทีย้ำอีกทีอันนี้คือ
เป็นในอนิเมะค่ะ
ครับผมอนิเมะครับ
เป็นนักร้อง AI ค่ะ ชื่อมิคุค่ะ
นักร้อง AI AI กำลังมานะช่วงนี้นะโอเค
เป็นฟูริน่าค่ะในเกมเกนชิน
เกมโอเคสุดยอดมากครับผมแน่ถามอีกทีแพงไหมชุดเนี้ย
ค่ะเช่ามาค่ะ
อ๋อเช่ามานะโอเคเช่ามาเพื่องานนี้ เป็นความชอบส่วนตัว
ค่ะ
โอเคเนี่ยสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบจะทำได้ดีเสมอครับไปกันต่อครับผม มาแล้วมาแล้วนี่เฮ้ เราเจอแล้ว สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับผมถือไม้เลยลูกอันนี้คือ
อันนี้คือมาเวก้าจากเทพไฟค่ะ ถึงจะแต่งไม่เหมือนเพราะว่าเซตวิกเองก็เถอะค่ะ
อ๋อเป็นตัวในภาพยนตร์หรือในเกมอะไรลูก
ขอบคุณค่ะ ในเกม Genshin Impact ค่ะ
โอเคขออนุญาตยืนหน่อยนะ
ได้ค่ะ
นี่ ดูนะจะให้ดูตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับท่านผู้ชม คือทุกอย่างเลยนะเลียนแบบมาอย่างโอ้โห ถุงเท้า
ถุงเท้าไม่เกี่ยวค่ะ
อ๋อถุงเท้าไม่เกี่ยวนะโอเค บอกชื่ออีกทีบอกชื่ออีกที
มาเวก้าค่ะ
มาเวก้านะโอเค คุณสมบัติเขาเป็นไงครับลูก
อ่า หมายถึงพลังหรือว่านิสัยเขาคะ
พลังหรือนิสัยใจคออะไรเขา
นิสัยก็เป็นคนเหมือนเขาเรียกว่าไงดีอ่ะ หนูก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
อธิบายไม่ถูกนะพลังเอาพลังเลยกันพลัง
พลังเขาเป็นพลังเกี่ยวกับไฟค่ะ
อ๋อเกี่ยวกับไฟ
สามารถเปลี่ยนผมเป็นไฟได้
อ๋อเหรออ๋อผมก็เลยต้องเป็นสีนี้ใช่ไหมลูกกับหลังหันกับหลังหันฟึบนี่
ใช่
โอเคครับผมนี่คือ คอสเพลย์อีกเรื่องหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ไปต่อครับผม ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อจริงเหรอครับ
ชื่อจริงครับ
ชื่อตะวันครับ ตะวันปณฉัตรครับ
แต่งตัวเป็นอะไรลูก
แต่งตัวเป็นหมาน้ำครับหรือเอ็กซ์ลอตโต้ครับ
หมาน้ำนะหันหน่อยหันหน่อยนี่หมาน้ำเป็นไงอ๋อ โอเค นี่ หมาน้ำชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า
ชื่อเอ็กซ์ลอตครับ
Axolotl โอเคครับท่านผู้ชมนี่คือ Axolotl ครับฟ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 ับ โอเคครับขอบคุณครับ เราเจออีกแล้วครับท่านผู้ชม เจออีกหนึ่งตัวแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับถือเลยลูกถือเลยถือเลย
สวัสดีค่ะ
แต่งเป็นอะไรครับ
แต่งเป็นยาเอะจากเกนชินค่ะ
อ๋ออยู่ในเกมหรือว่าอยู่ในเรื่องภาพยนตร์อะไรครับลูก อยู่ในเกมหรืออยู่ในภาพยนตร์อะไรเอ่ย
เป็นจิ้งจอกค่ะ
อ๋อเป็นจิ้งจอกอยู่ในเกมหรืออยู่ในภาพยนตร์อะไรเอ่ย
เป็นจิ้งจอกค่ะ เป็นจิ้งจอกค่ะ เป็นจิ้งจอก
อ๋อนี่เป็นจิ้งจอกนะโอเค กำลังหันหน่อยกำลังหันนะ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
แพงไหมลูกเช้ามาหรือว่าไง
แต่เช้าค่ะ
ใส่ตั้งเช้าแล้ว แพงไหมลูกเช้ามาหรือว่าไง
แต่เช้าค่ะ
ใส่ตั้งเช้าแล้ว
แต่เช้าแต่เช้าแต่เช้า
เช่ามาใช่ไหมเช่ามา
ซื้อมาค่ะ
เอาซื้อมาเลยโอ้แพงไหมลูกแพงไหมชุดนี้
1,200 ค่ะ
อ๋อ โอเครักแล้วก็ชอบในละครตัวนี้ใช่ไหมตัวละครนี้ใช่ไหม
ชอบค่ะ
เขามีคุณสมบัติพิเศษยังไงลูก
เขาเป็นจิ้งจอก 1,000 ปีค่ะ คอยดูแลศาลค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นผู้ที่คอยดูแล ศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับลูกครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ ไปต่อครับ โอเคครับเจอมาอีกชุดหนึ่งแล้ว โอเคสวัสดีครับ อันนี้เป็นคอสเพลย์อะไรคะ
อันนี้คอสเพลย์เป็นชุดทหารครับ
อะไรนะลูกทหาร
เป็นชุดทหารครับ
ทหารญี่ปุ่นหรือทหารอะไรครับ
ไม่ทหารปกตินะครับ
โอเคทหารฝั่งนี้มากฝั่งนี้มาก
เป็นนักเรียนญี่ปุ่นค่ะ
เป็นอะไรลูก
นักเรียนญี่ปุ่น
อ๋อนักเรียนญี่ปุ่นโอเคชอบนักเรียนญี่ปุ่นใช่ไหมโอเคนะชุดโรงเรียนอะไรครับเนี่ยโรงเรียนญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นชื่อว่าโรงเรียนอะไรมีชื่อไหม
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อโอเคทางนี้อาจารย์ครับสวัสดีอาจารย์ทางนี้ <laughs> ได้ยินไหมได้ยินไหม โอเค พูดหน่อยพูดหน่อยชื่ออะไรใส่ยังใส่ไม่เสร็จเลยมาทางนี้ก่อนมาคนนี้ก่อนมาคนนี้ก่อน
ผมแต่งเป็น spy ครับ
อะไรนะลูก
spy ครับ
spy เป็นตัวละครหรือว่าเป็นตัวในเกมอะไรฮะ
ตัวในเกม
ตัวในเกมมีคุณสมบัติยังไงครับเขาเนี่ยไอ้ spy
ทิมหลัง
อะไรนะลูก
เอาไว้ทิมหลังคน
อ๋อเหรอโอ้ในชุดเขาดูชุดนะ โอเคตัวนี้มั่งตัวนี้มั่งฟึบ มองเห็นไหมได้ยินไหมเนี่ย โอเค แต่งเป็นอะไรครับแต่งเป็นอะไร
แต่งเป็น furry ครับ
อ๋อครูไม่ได้ยินนะว่าหนูชื่ออะไร <laughs> เป็นการ์ตูนหรือว่าเป็นในเกมอะไรเลยฮะ
ตัวการ์ตูนครับ
อ๋อโอเคโอเคแพงไหมลูกแพงไหมอันนี้แพงไหม
แพงครับ
แพงนะโอเคครับโอเค บ๊ายบายขอบคุณมากลูกขอบคุณมากรักในสิ่งที่เราชอบนะทหารนี่โตขึ้นจะเป็นทหารไหม
เป็นครับ
เป็นนะโอเค
อยากเข้าทหารอากาศครับ
โอ้จะเป็นข้าทหารอากาศอันนี้นะอยากเป็น spy ไหม
ผมทิมหลังคนในอนาคต
อ๋อ โอเคโอเคนี่แล้วอยากไปเรียนญี่ปุ่นไหมลูก <laughs> นี่เลยตัวละครนี้โอเคครับผมขอบคุณครับ เจออีกหนึ่งคนแล้ว มาแล้วครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้า เราเจอกับคอสเพลย์อีกหนึ่งตัวครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่งเป็นอะไรครับลูก แต่งเป็นอะไรครับแต่งเป็นอะไร
แต่งเป็นฟิลิปจาก Library of Luna ค่ะ
เอาใหม่อีกทีครับผม
ฟิลิปจาก Library of Luna ค่ะ
อ๋อฟิลิปเป็นไงครับเป็นในการ์ตูนหรือว่าในเกมครับผม
ในเกมค่ะ
ในเกมนะ
ค่ะ
คุณสมบัติของเขาเป็นไงครับคนนี้
อะไรนะคะ
คุณสมบัติของเขาเป็นไงฟิลิปเนี่ย
เป็นคนที่
มีพลังเยอะหรือว่าเป็นคนดีเป็นอะไรไหม
วิ่งเก่งค่ะ
อ๋อวิ่งเก่งอ๋อในขอดูการแต่งตัวเต็มๆหน่อยได้ไหมลูก ฟิลิปครับทุกคน ฟิลิปในเกมฟืบนี่ โอเคครับ แพงไหมลูกชุดนี้แพงไหม
อะไรนะคะ
แพงไหมแพงไหม
ก็แพงอยู่
แพงอยู่เนาะชอบไหมลูกชอบไหม ชอบที่เขาวิ่งเร็ว หรือว่าชอบอะไรส่วนสำคัญที่สุดเลย
ส่วนใหญ่ชอบประวัติเขาค่ะ
อ๋อประวัติเขาเป็นไงครับที่หนูชอบ
ข้าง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 ทรหดเลยค่ะ
ทรหดอ๋ออดทนอย่างนี้ใช่ไหมต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆเราก็อยากจะเป็นอย่างนั้นโอเคขอบคุณมากครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมครับสวัสดีครับ
ใช่
นี่ฟิลิปครับผม อ้าวมาเจออีกหนึ่งคนแล้วโอเคครับลูกแต่งเป็นอะไรครับเนี่ย
แต่งเป็นตัวละครในอนิเมะเรื่องฟากฟ้าแห่งความสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อโซลาค่ะ
โซลาในโซลาเป็นอะไรครับลูกเป็น
เป็น นางเอกในเรื่องค่ะ
อ๋อเป็นนางเอกเลยเหรอเขาทำหน้าที่อะไรครับอาชีพเขาทำอะไร เป็นแม่ครัว
เป็นนักเรียนค่ะ
อะไรนะลูก
เป็นนักเรียนค่ะ
เป็นนักเรียนอ๋อไหนยืนหน่อยยืนหน่อยยืน โอเค ชอบคนนี้เพราะอะไรลูก
ชอบเพราะเป็นสีผมเด่นค่ะ
อ๋อสีผมเด่นแต่วันนี้ไม่ได้เอาสีผมมา
ค่ะ ค่ะ
โอเค ครับผมเขาเรียนเก่งไหมเขาเรียนเก่งไหม
ค่ะ
เรียนเก่งนะอ๋อหนูก็อยากเรียนเก่งด้วยโอเคขอบคุณมากครับลูกขอบคุณครับ ไปครับไปต่อครับ มาแล้ว เฮ้
ได้เปล่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ถือไม้หน่อยถือไม้หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
แต่งเป็นเทเลทับบี้ครับ
อ๋อเหรอฮะ เป็นยังไงครับ
แต่ว่าเพื่อนผมบังคับให้ใส่หน้ากากสควิดเกมมันก็เลยกลายเป็นว่าผมกลายเป็นสควิดเกมแทน
อ๋อ เหรอ อ๋อเหรอจริงๆแล้วเขาไอตัวที่หนูแต่งไม่มีหน้ากากนะ
ไม่มีหน้ากากมันเป็นเทเลทับบี้
โอเค อ๋อเทเลทอบบี้โอเค
แต่เพื่อนผมมันทำมาแล้วก็เลยกลายว่าผมเป็นสควิดเกม
อ๋อ โอเค แล้วเพื่อนคนนี้แต่งเป็นอะไร
เป็นแบทแมนจากสควิดเกมครับ
อะไรลูก ไปซื้อเกมนะอ๋อ ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบไหมตัวเนี้ย ทำไมถึงชอบ
ในภาคแรกมันเป็นเหมือนตัวโกงใหญ่
โอเคครับผมตอนนี้เสียงดนตรีดังมากไม่ค่อยได้ยินนะดูต่อฮะสองคนนี้โอเคครับ สวัสดีครับ
แต่งเป็นมูซันค่ะ ตัวละครจากดาบพิฆาตอสูรค่ะ
อ๋อ
เป็นตัวร้ายของเรื่องเลยค่ะ
โอเคครับ ทำไมถึงชอบอันนี้ครับลูกทำไมถึงชอบ
อ๋อ ก็คือมันตัวร้ายค่ะ ก็เลยชอบแล้วก็สวยด้วยค่ะ
อ๋อโอเคครับผมอยากเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ชุดนี้แพงไหมลูกแพงไหม
1,000ค่ะ
อะไรนะครับ
1,000ค่ะ
1,000โอเค ครับผมนี่ฮะ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมก็เสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับกิจกรรมวันเด็กปีนี้นะฮะพาทุกคนไปดูคอสเพลย์นะครับแล้วก็การแต่งคอสเพลย์แล้วก็การสนุกสนานนะฮะกับกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะครับก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับครูวินัยพาไปดูนะคลิปนี้พาไปดูกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติกับโรงเรียนนครประสิทธิ์นะครับผมนะแผนกมัธยมนะครับและก็ทนป.ด้วยแล้วกันนะครับกิจกรรมดีๆเดี๋ยวครูวินัยจะสื่อสารออกไปนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของครูวินัยด้วยครับครูวินัยพาไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย